สวัสดีค่ะ ขึ้นไหมอ่ะ ขึ้น ทุกคนใครได้ยินเสียงแจ้งเตือนบ้างอ่ะ หนูอยากรู้มันคืออันไหนอ่ะ หนูอัดไปหลายอันอยู่ มันคืออะไร สวัสดีค่ะ ทุกคนมันคืออันไหนอ่ะ เสียงแจ้งเตือนอ่ะ ติ๊งต่องติ๊งต่องอ่ะ เสียงแจ้งเตือนหนู คือติ๊งต่องเหรอ หนูพูดว่าอะไรบ้างอ่ะ แบบ ฮ่าฮ่า ฮ่าเพราะเสียงเจดาเลย ขอบคุณค่ะ ติ๊งต่องติ๊งต่อง ติ๊งต่องติ๊งต่อง เอ้ย คิดถึงน้องเจดามากเลย คิดถึงเหมือนกันค่ะ พี่เจดาน้องมาแล้วน้องชื่ออะไรฟ้า ติ๊งต่องติ๊งต่องพี่มาดูไลฟ์เจดาแล้วนะ หนูพูดว่าอะไรอ่ะ หนูลืม ฟังไม่ทันเหรอ ทุกคนคือหนูมีเรื่องจะเมาคือเสียงแจ้งเตือนไลฟ์อะบางครั้งมันมาแบบไม่ให้ซุ้มให้เสียงเลย คือหนูอะทิ้งมือถือไว้ในห้องใช่ไหมแล้วหนูก็แบบทำอะไรสักอย่างของหนูไปอะแล้วทีเนี้ยอยู่ดีๆก็มีเสียงแบบพูดขึ้นมาแล้วหนูก็แบบ <laughs> เสียงคนนะคะ เวลา member live เสียงมันดังมาก ใช่ หนูก็ตกใจ คือเราไม่ได้เปิดมือถือไว้ไง แล้วมันก็ <laughs> ปิดไลฟ์แล้วอย่าลืมไปกินข้าวกันนะทุกคน เข้าใจไหมมามา
อะไรกินแล้ว
หนูยังไม่ได้กินเลย
รอบดึกเหรอลูก
โอ้ยวันนี้หนูยังไม่ได้กินข้าว แม่คะบอกเขาไปสิคะว่าข้าวเย็นหนูกินอะไรนะ หนูคิดไม่ออกเลย
น้ำพริกอ่องไง
คือเรื่องข้าวเช้า งงมาก
เธอตื่นเย็นไง
หนูไม่ได้ตื่นตอนเย็น มันคนละส่วนกัน คือการที่เราตื่นตอนเย็นแปลว่าเราต้องมีชีวิตต่อไปแบบในช่วงกลางคืน
คือทุกคนเดี๋ยวแม่ฟ้องก่อน คือทุกคน
ไม่จริงอ่ะ หนูจะทวง วันนี้หนูกินข้าวไปแค่มื้อเดียวเองอ่ะ
เดี๋ยวก่อน คือเจดานะ ไม่ว่าจะตื่นตอนไหนจะต้องทวงข้าวให้ครบสามมื้อ
แน่นอนเป็นเด็กต้องกินข้าวให้ครบ3มื้อ
สมมุติว่าตื่นบ่ายหนึ่งอะกินข้าวกลางวันก็คือกินข้าว เสร็จแล้วพอตอนเย็นก็จะบอกว่าหนูยังไม่ได้กินข้าวกลางวันเลยอ้าวเมื่อกี้ไงลูกเมื่อกี้คือข้าวเช้า
แม่ แต่ว่าวันนี้หนูกินข้าวเช้าแค่มื้อเดียว ข้าวกลางวันกับข้าวเย็นหนูอดอยากนะเนี่ย
ข้าวเช้า ข้าวเช้าคือกินตอนบ่ายหนึ่ง ก็เรียกข้าวกลางวันแล้วลูกแต
หนูอดอยาก ตอน่นี้หนูอดอยาก
ลูกแบบว่า แม่ค่ะเมื่อกี้หนูกินอ่ะมันเป็นข้าวเช้านะคะ แล้วก็มาทวงข้าวกลางวันตอนเย็น
ไม่จริงอ่ะ มามาฟังหนูก่อน แม่ฟังหนูนะ คือเมื่อเช้าเนี่ย หนูตื่นมาประมาณ 11 โมงใช่ป่ะ หนูกล้าพูดเลย เพราะมันเป็นตัวเลขที่ไม่ได้น่าเกลียดขนาดนั้น ทีเนี้ยหนูอะ ไต่แรงเกมยาวๆ แล้วหนูก็ลงไปหาแม่ตอนบ่ายสอง ลงไปหาแม่ข้างล่างบ่ายสอง แล้วแม่เข้าใจผิดว่าหนูตื่นบ่ายสองไม่จริง แล้วแม่ก็บอกว่าแบบ โอ้เจดาเดี๋ยวน้ำพริกอ่องจะเสร็จแล้วนะ หนูก็เลยนั่งรอ แล้วพอแม่ทำน้ำพริกอ่องเสร็จปุ๊บ มันคือตอนเย็นแล้วอะ มันคือแบบ บ่ายสามแบบบ่ายสี่อย่างเงี้ย บ่ายสี่วะ 4 โมงเย็นอย่างเงี้ย แล้วแม่เพิ่งทำเสร็จหนูก็กินกินงำงำงำฉะนั้นทุกคน
อันนั้นแหละอันนั้นคือข้าวเย็น
ข้าวเช้ามันเป็น
พอกินตอนเย็นไง
ทุกคนมื้อแรกของวันเรียกว่าข้าวอะไร ข้าวเช้า
หึ
มื้อแรกของวันมื้อแรกของวันเรียกว่าอะไรเรียกว่าข้าวเช้า
เมื่อไรของวันอะไรเจเด้ เดี๋ยวโดนแล้ว
มันเป็นมื้อแรกของวันมื้อแรกของท้องหนู
ใช่แต่เธอกินตอน 4-5 โมง
แต่มันเป็นมื้อแรกซึ่งเรียกว่าข้าวเช้า
ไม่ใช่งั้น
ข้าวเช้าไม่จำเป็นต้องกินตอนเช้า
แล้วข้าวกลางวันจะกินตอนกี่โมง
ข้าวกลางวันก็คือมื้อที่สองของวันไง
เดี๋ยวก่อน สมมุติว่า4 โมงกินข้าวเช้าอะข้าวกลางวันจะกินกี่โมงคะ
ก็แล้วแต่ก็หิวตอนไหนก็มื้อที่สองก็เป็นข้าวกลางวันแล้วก็มื้อที่สามก็เป็นมื้อเย็น
นั่นไงถึงอ้วน
ไม่จริง
มันถึงไปปอกแอปเปิลตอนเที่ยงคืนนะอันนั้นข้าวเย็น
ไม่แม่ฟังหนูก่อน คือตอนนี้หนูต้องการกินอะไรอีกสักอย่างมากๆเลยเพราะว่าแม่เพิ่งให้หนูกินไปแค่หนึ่งมื้อหนูจะฟ้องทุกคนเลยนะ
นี่ไงเห็นไหมพี่เขาบอกว่า
หนูอดอยากหนูเป็นเด็กอดอยากหนูหิวโหย เจดาบอกว่าหนูอดอยาก <laughs> ใช่หนูอดอยาก
เอาเจดาไปเลี้ยงหน่อย
อะไร
ทำไมถึงเพิ่งมา ไปเที่ยวไหนมา
อ๋อพี่มามิง love love บับบุยบุยพี่มิงบุย
พี่มิ้งเจอกันพรุ่งนี้นะ
บุย
เอา
เจอกันพรุ่งนี้นะพี่มิงโอ้ย
เอาแอปเปิลไปฝาก
บุย บุยค่ะทุกคน
อ้าวทำไมมันดับ
บุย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 
เสื้อบ้านเจดาเรามีสามสี
บ๊ายบาย
มีคนเริ่มขายของแล้ว
บ๊ายบาย ปิดแล้วนะ
ปิดแบบ professional
นะ บุยคุณแม่พี่มามิงบอก
จุ๊บจุ๊บ
คุณแม่จุ๊บ ปิ้วปิ้ว ปิ้วปิ้วปิ้ว
พี่มอมิง มีคนบอกให้อาบน้ำด้วยนะ
เท่ไหมพี่มิง ปิ๊บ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  ปิด